สวัสดีท่านผู้ชมเรียบซีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มหยกสรวิช Channel นะครับ วันนี้มาอยู่ที่สวน แอปเปิลนะครับกะลากำลังเข้าสีนะครับท่านผู้ชมหลังจากเราทำการคัดเลือกลูกนะครับ2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ หรือว่าเดือนที่แล้วนะครับจำเวลาไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้เราจะคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าฝั่งนี้ก็ยังคัดยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องมาคัดใหม่นะครับท่านผู้ชม ลูกไหนดกลูกไหน เล็กนะครับเราก็จะตัดทิ้งครับผมนี่ลูกนี้ได้2ลูกอยู่แล้วสวยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร นี่ครับลูกไหนที่ ยังเล็กอยู่เราก็จะตัดทิ้ง เปลืองปุ๋ยนะครับแล้วก็เปลืองน้ำ นี่ครับผมรอยนกเจาะตัดทิ้ง โอ้เยอะเกินไปครับท่านผู้ชมตัดสินใจยาก เราจะเลือกที่ลูกที่สวยไว้ เอา3ลูกเนี่ยนะโอ้ยออกหมดเลยร่วงออกหมดเลยไม่เป็นไรเอาลูกเดียวพอ เอาหายทั้งแถบเลย ลูกแบบนี้ก็ชนกันไม่ดี กันไกลไม่ดีนะครับท่านผู้ชม หนานะครับแบบนี้ นี่กำลังเข้าสีแล้วท่านผู้ชมมีลวดลายแล้วพันกะลา จะเป็นพันกะลา ส่วนพวกนี้ก็โดนแดดนะครับ ตรงไหนที่มันโดนแดดมันก็จะลูกสีแดงนะครับสีสวย แล้วก็มีลวดลายนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับก็ดกครับ เดี๋ยวทำตัดแต่งกิ่งนะครับแต่งลูก แล้วก็จะลูก 2-3 อาทิตย์ก็จะลูกเท่ากันหมดลูกใหญ่เท่ากัน นะครับนี่ลูกแบบนี้แล้วก็ จะออกไป ปลิดออก โอเค นี้ครับท่านผู้ชมครับถ้ามันจะเป็นลูกติดกันแบบนี้ก็จะมีปัญหานะครับท่านผู้ชมดู ลูกนี้ ก็จะมีปัญหานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้ามันติดกันมากก็จะมี ปัญหาโรค หนอน ทำลายนะครับผม หนอนเยอะนะครับแน่นกันก็ไม่ดี ทำยากมาก ถ้าติดกับกิ่งไม้แบบนี้ก็ปลิดทิ้งนะครับ เสียดสีก็ทำให้ลูกไม่สวย วันนี้ก็ทำยากมากแต่ว่าดกครับ เพราะว่าใบมันร่วง ดกเพราะว่า มันในฤดูหนาวใบมันร่วงหมดนะครับมันกลัวมันตาย อยู่ในน้ำจัดกันดอกเยอะ แต่ว่า แอปเปิลนี้ปลูกเขตร้อนบ้านเราได้ไม่มีปัญหา ถ้าเอาเป็นนะครับแต่งกิ่งเป็นก็ดกเหมือนกัน เอาการเหมือนกัน ถ้าเราเลียนแบบธรรมชาติ ลูกแบบนี้ก็ปลิดทิ้ง ดกมากครับท่านผู้ชม กองเต็มพื้นเลยครับ ดกมากตัวนี้ ขนาด ปลิดออกแล้วนะครับยังดกเหมือนเดิม แต่ว่าลูกใหญ่แล้วนะ ลูกใหญ่แล้ว ต้นตายแน่นอนนะ ถ้าไม่ออก ลูกไม่สวยมีแผลเป็นนะครับ มีแผลก็ออก
พ่วงวัดหน่วย
พวงแล้วลูกพอแล้ว ดกเกิน ดกเกินไม่ดีเดี๋ยวต้นตาย ใบไม่มีครับมีแต่ต้น แล้วก็ลูกเต็มต้นเดี๋ยวตาย เดี๋ยว มีคลิปเก่าให้ดูนะครับเกี่ยวกับต้นมันตายมัน ดกเกินไป ลูกเล็กก็ตัดทิ้งเปลืองปุ๋ยครับ สิ้นเปลืองปุ๋ย
โอ้เป็นอะไรเนี่ย มันทางอยู่ตัวแล้ว
กองเต็มพื้นเลยครับ แบบลูกใหญ่ๆคุณภาพไปเลย นี่นะครับท่านผู้ชมครับเหตุผลที่เราเอาออกนะครับมันแน่นกันเกินไปก็ไม่ดีนี่แหละเหตุผลที่เอาออกก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่ ท่านผู้ชมแน่นเกินไปครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าไม่แน่นเกินไป มันจะมีแมลงเจาะ ลูกเสียนะครับแน่นไม่ดี นี่แหละเหตุผลที่เอาออกห่างๆ ไม่ดีเลยโดนเจาะหมด นี่ก็โดนเจาะนะครับ แน่นเกินไปดกเกินไปก็ไม่ดี ตรงไหนที่มันชิดกันแมลงจะเจาะตรงนั้น ลูกนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย ทิ้งครับผม ลูกนี้ก็เหมือนกันครับ เดินแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับผม ช่องหยกสวิตช์ Channel จากลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวทำงานก่อน